สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายกอไก่จากช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้ก็เห็นหญ้านะครับหญ้าหวานอิสราเอลข้างหลังนี่นะครับก็เริ่มเขียวได้ฝนมา ช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้เขียวขึ้นมานะครับก็เลยว่าจะจัดตัดนะครับไปให้ไก่หน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยว่างที่จะมาเกี่ยวให้เขานะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็หาเคียวเกี่ยวผมไม่เจอนะครับวันนี้ก็เลยจะมาใช้ตัวนี้นะครับตัว ตัดหญ้าแบบไร้สายนะครับแบบตัดหญ้าแบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ทำการตัดแล้วก็เอาไป มัดรวมกันนะครับแล้วก็จะเอาไปแขวนให้ไก่นะครับ ก็ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันก็จะแก่นะครับ แก่แล้วทีนี้มันก็จะตัด ค่อนข้างจะไก่มันก็จะไม่ค่อย กินนะครับถ้ามันเขียวเข้มจนแก่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาไปเลี้ยงไก่ก็ต้องให้อ่อนๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมานี่นะครับทำการตัดวันนี้นะครับว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายตรงนี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับใช้งานตัดหญ้าแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นหญ้าหวานอิสราเอลก็ค่อนข้างจะต้นใหญ่หน่อยนะครับเราจะมาทำการตัดนะครับโดย ต้อง ตัดแบบค่อยๆตัดนะครับตัดตัดเร็วไม่ได้นะครับใบมีดเขาจะติด นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าตัวตัวเนี้ยมันจะตัดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวโอเค จริงๆก็จะใช้เคียวนั่นแหละแต่ว่าผมหาเคียวไม่เจอนะครับก็เลยว่า ตัด โดยใช้ตัวนี้ดูนะครับจะใช้มีดก็ได้นะครับแต่ว่าขี้เกียจไปนั่งนั่งตัดนะครับก็เลยว่าเอาแบบนี้เลยนะครับแบบรวดเร็วนะครับตัดนะครับ แบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยจะสามารถตัดได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมารับชมกันนะครับแล้วก็จะเอาไปให้ไก่กินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามกันดูนะครับผม ครับการตัดหญ้านะครับแบบ ใช้เครื่องอ่า แบตเตอรี่นะครับก็คือมันง่ายแต่การใช้งานนะครับแต่ว่าอาจจะทำให้หญ้า ค่อนข้างจะเสียหายหน่อยนะครับซึ่งทำให้การตัดวิธีนี้หญ้าที่เรา บางทีเราก็ต้องหอบหอบมันไม่เป็นลำต้นอย่างเงี้ยมันแตกมันกระจายอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใช้วิธีค่อยๆรวบรวมนะครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้วิธีใช้เคียวเกี่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะให้มันเป็นต้นที่สวยงามนะครับแล้วก็มาจัดเรียงได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ ไก่ก็จะได้คลายเครียดในการกินหญ้านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มา แชร์ประสบการณ์ใช้ เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับก็คือสามารถตัดได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือ ต้นค่อนข้างจะพังนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือต้องใช้ใบมีดที่เป็นเหมือนกับเป็น แบบใบมีดวงกลมเป็นวงเดือนนะครับมันจะง่ายมันจะช่วยในการที่จะแบบตัด ตัดแล้วต้นหญ้าจะไม่แตกกระจายอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือมันเสียหายเยอะนะครับก็ไม่เหมาะนะครับถ้าจะให้ดีก็คือใช้เคียวค่อยๆเกี่ยวเอานะครับแต่ว่าพอดีผมหาเคียวผมไม่เจอนะครับผมก็เลยต้องใช้ วิธีนี้ไปก่อนนะครับก็เอามา รวบรวมนะครับมัดด้วย พวกเชือกพวกอะไรก็ได้นะครับ รัดไว้ให้มันเป็นมัดเหมือน มัดเหมือนมัดข้าวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแขวนไว้ตรงราวอย่างนี้มันก็จะช่วยให้ไก่ได้ กินได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งเลยเงี้ยมันก็จะทำให้ หอบมาให้มันเลยเงี้ยมันก็จะกระจายทั่วพื้นแล้วก็มันจะไม่ค่อยกินนะครับแต่วิธีนี้มันก็คือค่อยๆกินทีละนิดทีละหน่อยนะครับพอได้ตอดกินนะครับก็โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับในช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางแฟนเพจด้วยนะครับก็พยายามจะแชร์ประสบการณ์นะครับการกิจกรรมการเกษตรนะครับอาจจะเป็นปลูกผัก เพาะเห็ดเลี้ยงไก่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่อยู่ในรอบๆบ้านของเราเองนะครับเป็นการแบบพึ่งพาตนเองนะครับในความเหมาะสมของตนเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ